เพราะอันนี้พนมมือขึ้น แผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศล ขอแทนเจ้าหน้าที่อุทิศนาธิฐานทั้งหมดนะ หรือจะเอาสัพพทิฐานนะอุทิศนาธิฐานดีกว่านะ เอาพร้อมกัน หน้าไหน
หันธรรมยังอุทิศนาทิทานคาทายโยปนามะเส อิมินาบุญญากัมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาชา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันปานราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจา พรหมานและอินทรา โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยาโมมิตามนุสาจา โยมราชมนุษย์มี มัสสตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้ต้องพราน สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกคน ปุญญานิปปตานิเม บุญพองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจัตติวิทังเพนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขีปังปาเปทโวมะตัง ให้ ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกาเมนะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเจตนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง ว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด โอชุจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย ตาตุจาวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจง ที่ปาวโรนาโท พระพุทโธวรนา ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึงอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง โทพระสงฆ์ที่พึงพยองเทโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังรคันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ต้อง ภาสาปุญญานุภาเวนะ
ด้วยเดชบุญทั้งสี่พ้อง
มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด
Emphasis ลงไปอีก ด้วยสวัสดิปฏิทานคาถา ย้ำ emphasis
อันธรรมยังสัพพปฏิทานาคาทายโยพนามเส
ปุญญา
สิทานิกตาสยานัญญานิกตานิเม เทสัญจภาคิโน โหนตุสัตตา
นันตา
ปมานาคา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่น
ที่ได้ทำไว้ก่อน
แล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิหาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัจจตเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้า
เป็นต้นก็ดี
ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัทธาติทันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปาเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก
อยู่ในภูมิ
ทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันเดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยกิมังนาปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุ สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมาปะทันจะปะพนตุเตสาสาสิสตังสุภา เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญ พระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงโบธันกเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด
ขอฟังครับ <coughs> ขอฝากครั้งสุดท้าย เมื่อวานเช่นไรวันนี้ขอเป็นเช่นนั้น ความมีระเบียบเรียบร้อยความไม่ลุกลี้ลุกลน เป็นห่วงบุญเป็นห่วงกุศล ทั้งผู้รับและผู้ทำ ผู้รับปฏิ ฝัก ปฏิคาหกและทายกผู้ให้ ตั้งใจวันนี้ ไม่ได้บอกก็ขอร้อง ขอทำ ทางคำตะกร้าโนห่อข้าว เป็นห่อเป็นแพ็คเพื่อจะส่งทางพวกเราเดินทางกลับ ทางพระทั้งยง ทางลงทัวร์ก็เลยเอาด้วยก็เลยเอาเรื่องด้วยทุกปีเราเคยทำอย่างนั้น เพราะอะไร ถ้าเรารีบเราทำตัวไม่ดีไม่งามบุญจะหล่นจะเรียราชจะหกหายคือเขาจะเกิดความไม่สบายใจไม่งามใจไม่งาม ใจจะเศร้าหมอง แล้วก็จะเกิดให้บุญนั้นเศร้าหมองไปด้วย ให้เจ้าคิดจอดตั้งต่อบุญอันประเสริฐ ให้เจ้าเสือกนกเบื้องบุญเจ้าใจเหี่ยวห้วยเด้อ วันนี้ มีทการอนุญาต คำนี้อาจจะไม่เคยได้ยินเลยก็ได้ เรียกว่าคามิสกภัต จากเมธการอนุญาต ก่อนที่จะเกิดบุญชนิดชิ้นนี้ขึ้นมาไม่ใช่เกิดมาง่ายนะมีเศรษฐีไปขอ ยอดเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าเมธกาเศรษฐีรวยที่สุดในโลก ข้าวเปลือกอยู่ใน ถังตักทั้งปีไม่ออกไม่เคยหมด และยังมี ตัวเงินตัวทองเคลียร์ ข้าวในขึ้นมาเรื่อยๆและมีพอภูเขาทองเกิดขึ้น ใต้ทางหลังบ้าง เอาเท่าไหร่ไม่มีหมดทองเขาได้เกิดมาเศรษฐีคนนี้มีบุญมาก ชื่อว่าเมธกาเศรษฐี วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเดินทางผ่านไป กับพระ 1,250 รูปวาสวาสิกาอย่างนี้500เป็น 1,700 คนสมัยนั้นเขาเห็นว่าเป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลน่าเลื่อมใส แห่แห่กันตามเอาเกวียนบรรทุกข้าวบรรทุกอาหารตามไปถวาย เข้าคิวกันตลอด บางคน2 เดือนจะได้ทาน กับคนเหล่านั้นก็เหมือนพวกเราในจองกันบางคนไม่มีวันเลยไม่ว่าง ก็มีแต่คนอื่น แล้วว่าเศรษฐีคนนั้นแกเห็นพระมาก พระไปด้วยความลำบากห่างไกล ก็ไปกราบขอทางพระเจ้าตรงๆจริงๆชื่อว่าเมธกาอนุญาตพระเมธกาเศรษฐี ข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ พระสงฆ์หมู่มาก วาสกวาสุกาหมู่ใหญ่จะเดินทางไกล ข้างหน้าน้องขาดแคลนทั้งน้ำทั้งอาหาร ข้าพระองค์นี้มีความเลื่อมใสยิ่งนักในพระรัตนตรัยเป็นห่วงยิ่งนัก ขอมีส่วนร่วมเป็นบุญภาคีมีส่วนบุญของท่านเหล่านี้ข้าพระองค์ขอถวายห่อข้าว สัมภาระสำหรับเดินทางหรือว่าคำวิสกพัด ขอพระองค์จงทรงอนุญาตเถอะพระพุทธเจ้าก็เลยเห็นว่ามันเหมาะสม ประกาศภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นอนุญาตครั้งแรกของคำวิสกพัดคำวิสกทานทานสำหรับผู้เดินทาง เราตั้งแต่วันนี้ไปเราจะอนุญาตให้ ผู้มีความเลื่อมใสปรารถนา ในยามคับขันจำเป็นจะเดินทางไกลๆรีบร้อนเดินทางไปของผู้เดินทางผู้มีศีล ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ตามเดินทางไปไกลๆรีบร้อน เราอนุญาตให้ผู้มีศรัทธา มอบคำวิสกพัดถวายทานข้าวห่อให้กินข้าวเดินทาง หลังจากนั้นก็บัญญัติว่าคามิสกทานเนี่ยเป็นการละทาน ถูกการถูกสมัยถูกจังหวัดด้วยเวลา ถ้าผู้ใดก็ตาม ได้ให้คำวิสกทานนี้ ฟังดูเหตุผลฟังดูผล ถ้าผู้ใดก็ตาม ได้ให้ คำพิสกพัฒทานนี้ เมื่อทานไม่ให้ผล ออกวิบากมาท่านผู้นั้น จะตกจากคับขันจำเป็นที่ใดจะมีคนช่วยแต่ต้องมีอันให้มีอันเป็นไปได้ ท่านได้ว่า กาลคตาจะสะอาถาปริปุนาโหติเขาย่อมได้รับตามความปรารถนาเต็มใจเต็มปรารถนาเมื่อยามคับขันจำเป็นหาที่ไหนไม่ได้ไม่มีที่พึ่งที่อาศัยจะมีบุญนี้มาช่วย พี่น้องบางคนอาจจะถึงข่าวซวยๆจะถูกหวยนั่นบุญชนิดนี้ชื่อว่า กาลคตาจะสะอาถาปริปุนาโหติ ย่อมได้รับเต็มใจปรารถนายามคับขันจำเป็นยามทุกอย่างเพราะทานชนิดนี้เพราะฉะนั้นบุญนี้อย่าให้มันหกมาเรียกมาล่าเอารักษา บุญทั้งผู้ให้และผู้รับเป็นทักขิณาวิภังค์สมบูรณ์แบบทั้งสองฝ่าย อย่ารีบอย่าร้อนอย่าหกอย่าระหกระเหินเกินไป วันนี้เข้าใจเลยนะ